สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Atr Stoploss นะครับ พบกับผมนึก Trader at Home อีกรอบหนึ่ง เสียงยังเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักคำว่า volatility ก่อนครับ volatility คือความไม่แน่นอนในที่นี้อาจจะหมายถึงราคาคู่เงินนะครับ ที่มีลักษณะความผันผวนขึ้นลงไม่แน่นอน คู่เงินที่เหวี่ยงตัวขึ้นลงแรงๆบ่อยๆเนี่ยจะถือว่าเป็นคู่เงินที่มีความผันผวนสูง ส่วนตรงข้ามนะครับ คู่เงินที่เหวี่ยงตัวขึ้นลงไม่รุนแรง ก็คือคู่เงินที่มีความผันผวนต่ำ เมื่อเรารู้เกี่ยวกับเรื่องความผันผวนของราคาแล้วเนี่ย เครื่องมือที่ใช้ในการ stop loss เนี่ยที่เหมาะสมกับเรื่องความผันผวนของราคา ผมแนะนำให้ใช้ Atr นะครับหรือ average true range มาคำนวณแล้วก็สร้างเป็น stop loss ของเรา Atr คืออะไรนะครับ Atr คือเครื่องมือที่ใช้ในการวัดค่าความผันผวนของราคาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมใช้ time frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ Atr ผมใช้ค่าตัวเลขหมายเลข หก ก็หมายถึงว่าผมต้องการคำนวณค่าความผันผวนของราคาในช่วงระยะเวลา หก แท่ง สี่ ชั่วโมงย้อนหลัง ก็คือ หก คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลังนั่นเอง ถ้าเกิดเพื่อนๆเทรดใน time frame day นะครับ แล้วก็ใช้ Atr ค่าตัวเลข เจ็ด ก็หมายถึงเพื่อนๆต้องการคำนวณค่าความผันผวนของราคา ย้อนหลังไป เจ็ด แท่งของ time frame day ก็คือ เจ็ด วันนั่นเอง เราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้ Atr ตอนไหน ข้อ หนึ่ง ก็คือใช้ Atr ก็ต่อเมื่อ stop loss เดิมสั้นเกินไป stop loss เดิมความหมายคือ ปกติในปัจจุบันเพื่อนๆใช้วิธีการใดในการตั้งค่า stop loss เช่น ผมใช้ swing low swing high เนี่ยเราก็จะเทียบ stop loss ที่เกิดจาก swing low swing high มาเทียบกับค่า stop loss ที่เกิดจากการคำนวณของ Atr ข้อ สอง stop loss ตัวเดิมเนี่ยยาวเกินไป เราก็จะเลือกใช้ Atr มาแทนนะครับ ข้อ สาม ถ้าเกิด stop loss เดิมเนี่ยใกล้เคียงกับค่า Atr เราก็จะเลือกใช้ stop loss ตัวที่มีค่ามากกว่า สั้นหรือยาวเนี่ยเทียบกับ stop loss โดยเฉลี่ยของการเทรดของเรา เช่นยกตัวอย่างนะครับผมเทรด จี เจ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ที่ผ่านมาเนี่ย stop loss โดยเฉลี่ยของผมเนี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย pip แล้วทีนี้เราก็มาเทียบกันแล้วว่า stop loss ที่ได้จากการคำนวณ Atr เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย pip นะครับ เมื่อเปรียบเทียบได้แล้วเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น stop loss จาก swing low swing high ผมได้สัก สามสิบ pip เนี่ยแปลว่าสั้นกว่า stop loss โดยเฉลี่ยละ ผมอาจจะใช้ Atr แทน หรือ stop loss จาก swing low swing high เนี่ยผมคำนวณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ pip โอ้ยาวเกินไป ยาวกว่า หนึ่งร้อย pip ผมก็เลือกใช้ Atr แทน เป็นต้นนะครับ เราลองมาดูข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบกันนะครับ ข้อดีก็คือข้อแรกเลยนะครับ ป้องกันความผันผวนของราคาแกว่งมากิน stop loss ของเรา แล้วราคาก็วิ่งกลับไปในทิศทางเดิมที่เราเปิดออเดอร์ทิ้งไว้ก่อนหน้า เราก็จะเกิดอาการเซ็งมากๆเลยนะครับ ข้อ สอง ข้อดีข้อที่ สอง ก็คือ ATR มีความยืดหยุ่น แล้วก็ปรับสภาพตามคู่เงินแต่ละคู่ได้เป็นอย่าง เนื่องจากมันอิงจากมันอิงกับค่าความผันผวนของแต่ละคู่เงิน ถ้าหากเรานำมาใช้ในการ let profit run ความหมายก็คือเราค่อยๆ trailing stop ตาม Atr stop ไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ก็จะทำให้เราได้ผลกำไรดีพอสมควรมีข้อดีแล้วก็มาดูข้อเสียนะครับ ชัดๆเลยก็คือเสียเวลาในการประเมิน stop loss เพิ่มขึ้น เพราะเราต้องเปรียบเทียบกับ stop loss ค่าเดิม ที่ผมยกตัวอย่างคือผมใช้ swing low swing high เนี่ย ผมก็ต้องเอาค่าของ stop loss ที่เกิดจาก swing low swing high เนี่ยมาเทียบกับค่าของ stop loss ที่เกิดจาก ATR แล้วก็ต้องเลือกว่าจะใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งตามเงื่อนไข สาม ข้อก่อนหน้านี้ เราลองกลับมาดูกันที่กราฟ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ กราฟตัวนี้ผมใช้ round number เหมือนเดิมที่ส่งให้เพื่อนๆก่อนหน้านี้ แล้วก็ใช้ pin bar อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างผมไม่ได้ใช้ระบบนี้ในการเทรดนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่ indicator list นะครับ เลือก oscillator average to range ผมใส่เป็นค่า หก เพราะผมอธิบายเพื่อนไปละ ผมใช้ความผันผวน หก แท่งย้อนหลังใน time frame สี่ ชั่วโมง กดโอเคครับ ผมก็จะได้ค่าพวกนี้ขึ้นมา แต่เวลาคำนวณเนี่ย เราจะต้องเสียเวลาคือ เราจะต้องค่อยๆไล่ คือก่อนที่จะรู้ราคาเนี่ย เราสามารถดูค่า ATR ได้เลยครับ จุดแปดหกห้าศูนย์ก็คือ แปดสิบหกจุดห้า pip แต่ช้าก่อนนะครับ ผมไม่ได้ใช้ ATR ตัวนี้ในการคำนวณ ผมมี indicator ตัวหนึ่งเพื่อนๆเห็นด้านซ้ายมือไหมครับ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ATR หก ATR หก ยังเหมือนเดิม แต่ผมใส่เป็น ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้ในกรณีที่ราคากระชากมากกว่าความผันผวนของ หก แท่งก่อนหน้า ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ indicator ตัวนี้อยู่ตัวนี้นะครับ ATR in pip แล้วผมก็ใส่ period ไป ผมใส่ period หก ใช่ไหมครับ แล้วก็ multiply ก็คือผมเผื่อไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หนึ่งจุดสอง แล้วก็กดโอเค เปลี่ยนสีนิดนึงครับ ผมเปลี่ยนเป็นสีเข้ม กดโอเคไป ตอนนี้ indicator ตัวนี้ก็มาอยู่ใน list ของผมละ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมแจกให้เพื่อนๆอีกที เงื่อนไขเดิมก็ส่งมาทาง ส่งอีเมลมาทางคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะใช้ตัว ATR ตัวนี้ได้ไง ลืมตัวนี้ไปเลยนะครับ ผมตัดออกเลย ตอนนี้เรามี ATR ตัวนี้ละ เราลองมาดูกันว่า อ่า สมมติผม ตัวที่ผมขีดเส้นสีแดงนะครับ ตัวเนี้ย pin bar ตัวเนี้ย ผมมองเห็นว่า pin bar ตัวนี้มี stop loss ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบหก pip เกิดขึ้นที่ round number ราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดศูนย์ เห็นนะครับ สังเกตนะครับ พอผมตั้ง stop loss สมมุติว่าผมยังไม่ได้ใช้ ATR ราคาก็วิ่งไปกิน stop loss ผม แล้วก็วิ่งกลับไปในทิศทางเดิม เจ็บใจนะครับ วิธีแก้ก็คือ เรามาเปรียบเทียบ stop loss จากอันเดิมนะครับ low เดิมเนี่ยประมาณ ห้าสิบแปด pip แต่ stop loss ณเวลานี้มองไปด้านซ้ายนะครับ มองไปที่ตัวนี้นะครับ stop loss ตัวนี้เท่ากับ เจ็ดสิบ pip เพื่อนๆอย่าเพิ่งดูตัวนี้นะครับ เพราะว่า stop loss ตัวนี้เป็นราคาปัจจุบัน แต่ตอนนี้ที่ผมทำเนี่ย ผมย้อนหลังกราฟมาให้เพื่อนดูก็ให้มาดูที่คอลัมน์ data window แล้วก็ Atr หก ตอนนี้คือ เจ็ดสิบ pip สังเกตนะครับ ถ้าผมตั้ง stop loss ค่าใหม่ไว้ที่ เจ็ดสิบ pip ก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้ สังเกตว่าราคาแกว่งลงมาแต่ไม่ถึง stop loss ตัวใหม่ที่ผมตั้งจากค่า Atr แล้วราคาก็วิ่งกลับขึ้นไป ซึ่งเทรดนี้ก็น่าจะ happy อยู่ถ้าจากจุดเข้า เราวัดจากจุดเข้ามา ก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ pip ก็ได้เกือบ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า เท่านะโอเค นี่คือกรณีแรกที่เอ่อกรณีที่ สาม ที่ราคาที่ระยะ stop loss ของ swing low swing high ใกล้เคียงกับ stop loss ที่คำนวณจาก Atr เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ stop loss ตัวนี้สมมติผมเข้าที่แท่ง pin bar ตัวนี้นะครับ วัดระยะคร่าวๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ pip ผมว่ามันสั้นไปเมื่อเทียบกับ stop loss โดยเฉลี่ย ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย pip ผมก็เลยกลับมาใช้เป็นค่า Atr มองไปด้านซ้ายนะครับ ห้าสิบเจ็ด pip เพราะฉะนั้น ห้าสิบเจ็ด pip ก็จะอยู่ประมาณนี้ stop loss ที่ผมจะใช้ผมก็จะตั้ง stop loss อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ ซึ่งราคาก็แกว่งมาไม่โดน แต่ว่าถ้าเกิดใช้ stop loss ค่าเดิมคือ swing low swing high เนี่ย แท่งเนี้ยผมคิดว่าน่าจะโดน stop loss ไปแล้ว มาดูตัวอย่างถัดไป เอาเป็นตัวอย่างอ่ะราคาใกล้เคียงกันหรือราคาน้อยกว่านี่คงตัดทิ้งไปตัดทิ้งไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะได้คอนเซปต์แล้ว มาดูตัวอย่างในกรณีที่ stop loss มีขนาดยาวมากเลย ยาวมากๆเลยนะครับ เกินกว่าค่าเฉลี่ย ผมยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างนี้แล้วกันครับ stop loss ของผมถ้าผมเข้าโดยใช้ swing low swing high จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ pip ยาวมาก มองไปทางซ้ายนะครับ แท่งนี้ stop loss โดยใช้ Atr หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม pip เออเจ็ดสิบเอ็ด pip ก็จะน่าจะประมาณแถวๆนี้ ประมาณนี้นะครับเอ่อโทษทีตัวนี้ผมเผลอคลิกไป stop loss ก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด pip ราคาก็ไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงแน่นอน ก็เป็นการตั้ง stop loss ในรูปแบบที่ สอง กรณีที่ stop loss เดิมเนี่ยยาวเกินไป เราสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็น Atr stop ก็ได้เหมือนกัน โดยสรุปแล้วนะครับ Atr ก็เป็นเครื่องมือสำหรับการตั้ง stop loss ที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้ในกรณีที่ stop loss มีขนาดเล็กเกินไป เช่นใน time frame สี่ ชั่วโมงที่ผมเทรดแต่ stop loss แค่ ยี่สิบ หรือ สามสิบ pip อะไรเงี้ย ผมก็จะเลือกค่า stop loss จาก Atr มาใช้แทน แล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า Atr เนี่ยความสามารถที่แท้จริงของมันเนี่ยคือเรื่องการวัดค่าความผันผวนของราคาในระยะเวลาที่ผ่านมา วิดีโอนี้ก็คงจะจบอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามผมได้ผ่านคอมเมนต์หรือว่า inbox ของเพจนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ